เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเล่าสู่กันฟังนะคะในช่วงนี้ค่ะคุณพีรพัฒน์คะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันในช่วงเล่าเลี่ยงนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะเรานำเรื่องของการเร่งหาทางออก
ครับ
TCAS ค่ะซึ่งอาจจะต้องปรับระบบครั้งใหญ่เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะคะพูดคุยกับดร.พีระพงศ์ ตริยเจริญผู้ช่วยเลขาธิการที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือว่าทปอ.ในช่วงเล่าเลี่ยงค่ะ
ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางรายการเล่าสู่กันฟังค่ะก็มอบกระปุกออมสินหีบสมบัติพร้อมกับเสื้อยืดที่ระลึกจากทางรายการจำนวน1ชุดนะคะเพียงท่านผู้ฟังนั้นร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ผ่านเพจเล่าสู่กันฟังค่ะโดยทางรายการก็จะใช้ระบบสุ่มจากคอมพิวเตอร์แล้วก็คัดเลือกรายชื่อผู้ที่โชคดีนะคะและรายการก็จะติดต่อกลับไป และนอกจากนี้ค่ะรายการก็เพิ่มช่องทางการรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟัง และพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่ชมทาง Facebook และมีการกดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะคะทางรายการก็มีของขวัญพิเศษให้อีกด้วยค่ะ นี่คือการร่วมสนุกกับกิจกรรมในรายการเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับในวันนี้เรามาฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกสำหรับการส่งคำตอบเข้ามานะคะข้อมูลในวันนี้คือธนาคารออมสินแนะนำบริการรูปแบบใหม่
ครับ
GSB Now ผ่าน Line Account โดยให้บริการทุกบริการและช่วยเหลือทุกปัญหาของลูกค้าค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ธนาคารออมสินแนะนำบริการรูปแบบใหม่ GSB Now ผ่าน Line Account โดยบริการทุกบริการและช่วยเหลือปัญหาทุกปัญหาของลูกค้าค่ะ นี่เป็นข้อมูลนะคะให้กับทุกท่านร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรา ในช่วงนี้ฟังคำถามกันค่ะวันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินแนะนำบริการรูปแบบใหม่ผ่าน Line Account โดยมีชื่อว่าอะไรนะคะทราบแล้วส่งคำตอบเข้ามาเลยค่ะทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ผ่านทางเพจเล่าสู่กันฟังค่ะ และในช่วงนี้มาฟังข่าวประชาสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้เริ่มที่ธนาคารออมสินค่ะ
ครับ
ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ Reverse Mortgage เปิดโอกาสให้ลูกค้าผู้สูงวัยได้กู้ด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำค่ะวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน10ล้านบาทระยะเวลากู้สูงสุด25ปีสำหรับผู้กู้อายุ60ปีถึง80ปีค่ะโดยธนาคารจะจ่ายเงินกู้ให้กับลูกค้าเป็นรายเดือนและลูกค้ายังสามารถเลือกรับเงินกู้งวดแรก 10% ของวงเงินกู้ได้พิเศษนะคะในปีที่1ถึง2คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ0ค่ะแล้วก็ในปีที่3เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ย MRR -1 ค่ะซึ่งเฉลี่ย3ปีดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 1.832 เท่านั้น สามารถยื่นกู้และก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาค่ะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2563 หรือว่าจะติดตามข่าวสารได้ที่ทางเว็บไซต์นะคะ www.gsb.or.th ค่ะ
ธนาคารขอไปครับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับหรือว่าทอท.ขอแจ้งเตือนผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยเครื่องบินเส้นทางภายในประเทศในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับให้มีการตรวจสอบประกาศหรือคำสั่งของจังหวัดปลายทางก่อนการเดินทางทุกครั้งนะครับ โดยที่จังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้ผู้โดยสาร ขาเข้าที่เดินทางถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่จะต้องกรอกข้อมูลสำหรับการติดตามตัวในเอกสารชช้างมม้า1รวมทั้งรับแจกเอกสารคำแนะนำการเฝ้าสังเกตอาการหรือว่าการกักตัวในที่พักเป็นเวลานาน 14 วัน ส่วนที่จังหวัดเชียงรายผู้โดยสารขาเข้าที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับจังหวัดเชียงรายจะต้องกรอกเอกสารผ่าน QR Code เพื่อ ใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดมาตรการการคัดกรองหากผู้โดยสาร มีภูมิลำเนาและวิถีชีวิตประจำวันในกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลจังหวัดภูเก็ตรวมถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้ 4 จังหวัดและเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายทั้งหมดนี้ต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคในพื้นที่นะครับเพื่อดำเนินการตามมาตรการกักตัวที่บ้านเป็นเวลานาน 14 วันอย่างเคร่งครัด ส่วนจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของท่าอากาศยานอื่นๆของทอท.ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ธนาคารออมสินนะคะ แนะนำบริการรูปแบบใหม่ค่ะ GSB Now ผ่าน Line Account GSB Now ค่ะ โดยสามารถที่จะกด search ชื่อใน Line หรือว่าสแกน QR Code ซึ่งสามารถให้บริการได้ โดยให้บริการทั้งแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของบัญชี รับข่าวสารโปรโมชั่นจากธนาคาร ค้นหาสาขา และตู้ ATM ใกล้คุณค่ะ ก็จะช่วยเหลือทุกปัญหาของลูกค้าได้ค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับเตรียมดำเนิน สร้างโครงการทางพิเศษ สายพระราม 3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่2นะครับโดยขยายพื้นที่เกาะกลางถนนพระราม 2เริ่มที่หน้าโรงพยาบาลนครธนถึงโรงพยาบาล บางประกอบ 9 อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับโดยจะเป็นต้องลดพื้นที่การจราจรด้านละ1ช่องทางและทำการก่อสร้างที่เกาะกลางของถนนพระราม 2ตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่19กรกฎาคม 2566 ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะพบกันในช่วงเล่าเรียงค่ะเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องปัญหาการเร่งหาทางออก TCAS ค่ะซึ่งอาจต้องปรับระบบครั้งใหญ่พูดคุยกับดร.พีระพงศ์ ตริยเจริญผู้ช่วยเลขาธิการที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือว่าทปอ.นะคะตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพีระพงศ์ครับ ครับก็
สวัสดีครับ
ผมจะเริ่มต้นยังไงดีคือเข้าใจทุกอย่างคือปัญหาหมดนะแต่ว่าจนถึงบัดนี้แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อฮะ
เรื่อง TCAS เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
TCAS ของปีหน้าหรือปีนี้ครับ
ปีนี้มีปัญหาอะไรไหมฮะ
ปีนี้อยู่ในกระบวนการของการรับสมัครของรอบ 4 อยู่ครับเหลืออีกนิดนึงเราก็จะจบรอบนะฮะ
อ่าฮะ อ๋อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรฟังดูแล้ว
ครับ
นะครับเอาละเพราะฉะนั้นภาพรวมของเราจะเป็นยังไงต่อครับ
ภาพรวมของหมายถึงถ้าปีหน้านะครับปีหน้าเนี่ยเราเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโควิดที่ผ่านมาทำให้การเลื่อนเปิดเทอมเนี่ยมันช้าลง
ใช่ใช่ครับ
นะครับมาจะไปกระทบกับการคัดเลือกของปีหน้าแน่นอนนะครับเพราะระบบ
ใช่
TCAS เนี่ยมีวัตถุประสงค์3ข้อ ข้อแรกเลยนะครับ การจัดสอบเนี่ยต้องให้เด็กอยู่ในห้องเรียนจนจบการศึกษาจึงจัดสอบคัดเลือกได้อันที่2 1คน1สิทธิ์ห้ามกักที่ห้ามถือหลายสิทธิ์และอันที่3คือต้องเป็นระบบที่ ห้ามให้เด็กเนี่ยวิ่งรอกสอบ
อืม
คือ ห้ามสอบซ้ำซ้อนนะครับ
ครับ
สอบเสร็จจะใช้ข้อสอบส่วนกลางแล้วเอาผลการสอบเนี่ยไปใช้ในการคัดเลือกดังนั้นเมื่อมีการเลื่อนเปิดเทอมออกไปทำให้การปิดเทอม จบปีการศึกษาของน้องม.6 ก็จะเลื่อนขยับออกไปอีก การจัดสอบที่เราจะต้องใช้ผลคะแนนสอบเนี่ยมันก็ต้องล่าช้าออกไป นะครับ
ครับ
เราก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วฮะหลายฝ่ายนะครับ
ครับ
ก็คุยกันแล้วเราก็สรุปกันว่า ขยับการสอบเนี่ยออกไปได้แต่ประมวลผลเนี่ย
อืม
ให้มันออกมาแล้ว ด้วยระยะเวลาของกระบวนการเนี่ยให้เท่ากับของปี 63 ซึ่งเราก็ปรับรูปแบบปรับกระบวนการเราสามารถที่ทำให้
อ๋อ
เด็กเนี่ยสามารถที่จะสอบช้าลงแต่ผลสุดท้ายของรอบการประกาศผลทั้งหมดนะ
ครับ
ของกระบวนการ
อืม
TCAS 64 เนี่ย เสร็จพร้อมกัน ในเวลาเดียวกันกับของปี 63 นะครับ
ครับก็ประมาณเดือนไหนได้ฮะของปีหน้า
เดือนมิถุนาครับ
ปีนู้นสิ มิถุนายนนะฮะยังได้อยู่
ปีนี้เราเสร็จรอบ 4 เนี่ยประกาศผลทุกสิ่งอย่างเลยนะครับได้วันที่ 8 มิถุนายนนะครับส่วนปี
ครับ
64 เราจะได้วันที่ 10 มิถุนายน
อืมตอนนี้ปีนี้ถึงรอบไหนเนี่ย
ครับ ปีนี้อยู่ที่รอบ 4 ครับ
รอบสี่ก็เหลืออีกเท่าไหร่ฮะสองรอบ
เหลืออีก2รอบรอบ 4 แล้วก็รอบ
ถึงสองรอบ
5 ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยว
รอบ 4เนี่ยเราจะประกาศผลเสร็จในวันที่ 8 มิถุนาจบกระบวนการรอบ
อ๋อ
4 ส่วนรอบ 5 เนี่ยจะเรียกว่าเป็นรอบ เก็บตกอิสระ ซึ่งบางมหาวิทยาลัยจะมีบางมหาวิทยาลัยจะไม่มีขึ้นอยู่กับว่าเขาได้คนครบไป4รอบแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับแล้วไม่ได้ไปมาทุกคณะนะ
ไม่ได้ทุกคณะครับ
ไม่ทุกคณะ
เฉพาะคณะที่ยังมีที่ว่างเหลือเท่านั้น
ครับเพราะฉะนั้นดูแล้วกระบวนการปีหน้ามันก็คือการจัดสรรเวลาทำยังไงให้มันพอดีพอดีมันจะได้ไม่มีปัญหากันนั่นเองถูกไหมฮะ
ใช่ครับแล้วเราก็มีการยุบรวมรอบให้ปีนี้เรามี5รอบปีหน้าเราเหลือ4รอบ
ครับซึ่ง ต่อสี่รอบ
ใช่ครับทำให้กระบวนการเราสั้นลงได้
แล้ว รู ปแบบมันจะเป็นไงครับ TCAS ปีหน้าเล่าให้ฟังนิด
ปีนี้เรามี5รอบ5เกณฑ์5แบบปีหน้าเราก็มี5แบบการคัดเลือกแต่เหลือแค่4 รอบ
ครับ
รอบ
ครับ
แบบที่1นะฮะแบบที่1คือแบบที่ไม่ต้องใช้คะแนนเอาความสามารถพิเศษมาเรียกว่ารอบ portfolio ไม่ต้องสอบเลยนะครับ
หนึ่งเลย อ๋อ portfolio
เอาผลงานที่ตัวเองสะสมมาความสามารถตัวเองมายืดและคัดเลือกเข้า
ครับ
อันที่2เป็น แบบโควต้ามีคุณสมบัติตามพื้นที่ตามกลุ่มประชากรพวกนี้ครับก็จะได้สิทธิพิเศษก่อนนะครับ
อืม
นั่นแบบที่2ส่วนแบบที่3แบบที่4เนี่ยเป็นแบบที่ต้องใช้คะแนน
ครับ อันนี้มาละ
แบบที่2 จริงๆแบบที่2จริงๆก็ใช้คะแนนนะครับแต่มันมีคุณสมบัติของพื้นที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
แต่บวกกับคะแนนแต่3กับ4เนี่ยมันเป็นคะแนนล้วนๆใครก็ได้อยู่ตรงส่วนไหนของประเทศสมัครได้ทุกที่
อืม ครับ
ซึ่งรูปแบบที่3กับรูปแบบที่4เนี่ยเราเรียกว่า admission 1 กับ admission 2 admission 1 เนี่ยadmission
แอดหนึ่งแอดสอง
1เนี่ยเป็นรูปแบบการคัดเลือกที่มหาวิทยาลัยเป็นคนกำหนดเกณฑ์เอง ดังนั้นแต่ละสาขาแต่ละสถาบันจะใช้เกณฑ์ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ส่วน admission 2เนี่ยจะเป็น เกณฑ์ที่ใช้ร่วมกันมีอยู่10 กลุ่มสาขาแล้วต้องใช้คะแนน
ครับ
GPAX 20% O เนี่ย 30% อันนี้คือตัวบังคับแต่รูปแบบที่3เนี่ยฮะที่เรียกว่า
ครับ อืม
admission 1เนี่ย เป็นอิสระเลยอาจจะไม่ใช้ GPAX เลยเพราะ GPAX เนี่ยหลายโรงเรียนเนี่ยจะมีมาตรฐานที่การให้ไม่เท่ากันนั้นสาขาก็เลยอาจจะไม่เอาเนี่ยนี่มาตรฐานไม่ดีก็ไม่เอาไม่ใช้เขาใช้วัดเรื่องของคะแนนสอบล้วนๆนะครับแล้วก็ให้อิสระ
ครับ อืม
ซึ่ง admission 1 กับ admission 2เนี่ยรูปแบบ2อันนี้ที่แตกต่างกันใช้คะแนนเหมือนกันเนี่ยเราเอามาสมัคร พร้อมกันเลยเรียกว่ารอบ Combine Admission สมัครทีเดียวเลือกได้2เกณฑ์
ครับ
ซึ่งปีเนี้ย เราต้องสมัคร Admission 1 เสร็จก่อนประมวลผลเสร็จ แล้วไม่ได้ก็มา Admission 2 มันแยกรอบกันทำให้ระยะเวลามันยาวนานปีหน้าเราจะเอามารวมรอบแล้วก็
ครับ รอบเดียว
ทำทีเดียวเลยครับแต่ประกาศผล2ครั้ง
อ่าฮะ
ประกาศผลครั้งแรกแล้วถ้าน้องยังไม่ติดน้องก็ยังไม่ต้องตื่นเต้น
ครับ
เราจะมีการประมวลผลเรียกตัวสำรองเพิ่มเพราะประกาศผลครั้งแรกเสร็จปั๊บน้องคนที่ติดครั้งแรกก็จะต้องมาบอกเลยจะเอาไม่เอาถ้าไม่เอา
อืม
ไปต่อไปรอบสุดท้าย มันก็จะมีที่ว่างพอมันมีที่ว่างปั๊บเราก็ประมวลผลดึงคนเพิ่มขึ้น
ก็ลดไปทิ้งไป ครับ
ซึ่งตรงนี้ครับรูปแบบตรงนี้ที่เรียกว่าเป็น Combine Admission เราทำประชาพิจารณ์ไปตั้งแต่ต้นปีเสียงตอบรับดีมากทุกคน โอเคกับระบบแบบนี้ดังนั้นเราก็เลยจะเอามาใช้ ในปี 64ครับ
ครับ ครับฟังดูแล้วก็ระยะเวลามันจะสั้นลงนะฮะแต่ว่ารายละเอียดยังเท่าเดิมไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นแปลว่าน้องๆปีนี้เนี่ย
เกณฑ์การคัดเลือกเหมือนเดิมน้องไม่ต้องกลัวเลยครับว่า
ใช่ไหมฮะไม่ต้องกังวล เดี๋ยวจะไปกังวลว่าตายแล้วต้องอ่านหนังสือมากขึ้นไม่ใช่
ไม่
คนละความหมายกันยกเว้นว่าท่านต้องใช้ข้อสอบในการไปสอบตรงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะนั่นแปลว่าเดี๋ยวผู้ปกครองต้องเข้าใจก่อนนะว่า ทุกวันนี้วิธีการในการ คัดเลือกเด็กเข้ามหาวิทยาลัยผมไม่ใช่คำว่าสอบแล้วกันนะฮะมันมีหลากหลายวิธีด้วยกันซึ่งเด็กที่เขาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเรียนในระดับมัธยมเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเขาเนี่ยควรจะบอกกลับไปในทางที่หนึ่งทางที่สองทางที่สามอันนี้เรามีคำแนะนำอยู่แล้วใช่ไหมฮะในมหาลัยในโรงเรียน
ใช่ครับมีคำแนะนำตลอดฮะแล้วก็เดินสายทั่วประเทศนะครับชี้แจงทุกปีครับครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนักฟุตบอลคนนี้อะไรเนี่ยเล่นทีมชาติหน่อยเนี่ยทำไมไปติดคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ความสามารถเขาถึงอ่ะถูกไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะว่าวิธีการเรียนของเขาอาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้แล้วแต่ว่าไป
ครับ
แบบนั้นนะครับซึ่งเท่าที่ทำมาหลายปีมีการประเมินผลไหมว่ามัน โอเคไหม
เราต้องปรับตัวไปเรื่อยๆตามสภาพของการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมซึ่งตอนนี้เราก็จะพบว่าเนี่ยนะครับเราเห็นข้อมูลตัวเลขนะ
ครับ
จำนวนคนที่เข้าในระบบในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆปีนี้เราก็
เนี่ย ใช่ใช่
ดิฟต่างน้อยกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วได้อยู่ที่คนที่เข้าทั้งระบบเลยนะฮะอยู่ที่
ครับ
205,000 คน ปีนี้เราทำเสร็จ3รอบเราได้
ต่อปี
157,000 คน
โอ้
ต่างกันอยู่ประมาณ 50,000 คนเราก็เดาครับ
ปีหน้าล่ะ
50,000 คนเนี่ยรอบ4รอบ5ของเราที่เหลืออยู่ ไม่แน่ใจว่าจะถึงไหม ซึ่งตัวนี้ครับเป็นทำให้มหาวิทยาลัยเองก็เห็นจำนวนที่เด็กที่เข้าสู่ระบบเนี่ยลดน้อยลงมันเป็นผลมาจากอัตราการเกิดที่เติบโตช้าลดลงด้วย
อืม ครับ
ดังนั้นมหาวิทยาลัยก็ต้องปรับตัวครับ เราจะอาศัยเฉพาะเด็กม.มัธยมปลายเข้ามาเรียนเพื่อจะผลิตเป็นกำลังคนของชาติอย่างเดียวมันไม่พอละ
ฮะ ไม่ได้ อืม
เราก็ต้องปรับตัวฮะก็เรียกว่าทำการ reskill upskill คนที่เป็นกลุ่มประชากรแรงงานณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ให้เขาสามารถมีสมรรถนะที่ดีขึ้นเพื่อพัฒนาประเทศชาติได้มากกว่านี้
อืม ครับได้ครับ
มันก็ต้อง เกิดการปฏิรูปการศึกษา ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กปีนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะปีหน้าค่อยว่ากัน
ครับผม
<laughs> เอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นการพูดคุยกันนะคะถึงการหาทางออก
ครับ
TCAS ค่ะก็ต้องมีการปรับระบบกันนะคะเรื่องนี้ค่ะท่านดร.พีระพงศ์
อืม
ตริยเจริญนะคะผู้ช่วยเลขาธิการที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยก็มาพูดคุยกันในเรื่องนี้ซึ่งในระหว่างนี้ค่ะน้องๆหลายคนก็กำลังที่จะอยู่ในภาวะการเช่นนี้ลุ้นค่ะ
ครับ
ประกาศกันแล้ว
คือเหลือไม่เยอะแล้วนะเหลือไม่เยอะแล้ว
เหลือ น่าจะอีก2 รอบค่ะ
ไม่เยอะแล้ว เพราะว่ารอบที่ประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอันนี้สัปดาห์ที่แล้วใช่นั่นแหละมันเป็นรอบใหญ่แล้วไงรอบใหญ่ว่า
ค่ะ อืม
คุณต้องตกลงกันแหละว่าคุณจะเอาไม่เอาที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าถ้าคุณไปต่อเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้คณะในสิ่งที่คุณฝันไว้ก็ได้นะ
ค่ะ อืมต้อง
ถ้าคุณไปต่อนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะหยุดแค่นี้ก็โอเคหยุดแค่นี้ไปเหมือนเล่นเกมอ่ะ ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะนี่ก็เป็นช่วงเล่าเรียงนะคะท้ายนี้มาเฉลยคำถามกันก่อนค่ะวันนี้ที่ทางรายการได้ถามไว้ก็คือธนาคารออมสินค่ะแนะนำบริการรูปแบบใหม่ผ่าน LINE Account โดยที่มี LINE ชื่อว่าอะไรคำตอบคือ GSB Now ค่ะ ค่ะใครเป็นผู้โชคดีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา เฉลยกันวันนี้นะคะรายการเล่าสู่กันฟังหมดเวลาลงแล้วต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ